ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel นะฮะ กลับมาพบกันในวันนี้นะครับ แน่นอนว่าเรายังต้องอยู่กันใน Dead by Daylight เช่นเดิมนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ โควิดกำลังระบาดนะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับ จะเป็นช่วงที่พวกเรานะครับ สามารถที่จะเล่นเกมช่วยชาติได้นะครับ ด้วยการไม่ออกไปไหนนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็เปิด Dead by Daylight มาเล่นกันได้เลยนะครับ ช่วงนี้เนี่ย Dead by Daylight แต้มคูณ 1.5 นะครับ ซึ่งเขาคูณกันจนถึงวันที่ 15 เมษายนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เล่นกันไปยาวๆได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ ส่วนยังไงนะครับ วันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดู perk ของเราเลยดีกว่านะครับว่า perk ในวันนี้จะเป็นอะไรนะครับ perk ในวันนี้ที่ผมเอามานะครับ มีชื่อว่า gearhead นะครับ หรือชื่อไทยของเขานะครับ นั่นก็คือหัวเกียร์นั่นเองนะฮะ perk อันนี้นะครับเป็น perk ของฆาตกรนะครับ ที่มีชื่อว่า Dead Slinger ครับคุณมีหูที่สามารถฟังเสียงเกียร์หยอดน้ำมันได้เป็นอย่างดี หลังจากโจมตีผู้รอดชีวิตจำนวน 2 ครั้งด้วยการโจมตีพื้นฐาน หัวเกียร์จะเปิดใช้งานเป็นเวลา 30 วินาที แต่ละครั้งที่ผู้รอดชีวิตสามารถตรวจสอบทักษะได้ดีในขณะที่กำลังซ่อมแซม เครื่องปั่นไฟจะเผยออร่าสีเหลืองตราบเท่าที่มันกำลังถูกซ่อมอยู่ และนี่ก็คือความสามารถที่เขาเขียนไว้ของเจ้าหัวเกียร์นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปสั้นๆกันเลยแล้วกันนะฮะ พูดง่ายๆก็คือนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆเล่นฆาตกรนะครับ และเราใช้ perk หัวเกียร์นะฮะ เมื่อเราสามารถตีผู้รอดชีวิตได้ 2 ครั้งนะครับ ความสามารถของ perk นี้จะเปิดทำงานเป็นเวลา 30 วินาทีนะครับ แล้วถ้าเกิด sur คนไหนที่กำลังซ่อมไฟอยู่และมี skill check ขึ้นมานะครับ และเขาสามารถกดลงช่อง D ได้นะฮะ น่าจะทำให้เราเห็นออร่าสีเหลืองของเครื่องปั่นไฟนั่นเองครับพูดง่ายๆก็คือนะครับ perk นี้เป็น perk ที่ใช้เช็คเครื่องนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า perk นี้มันจะเป็นยังไงนะฮะ เริ่มเกมมานะครับ ถ้าเราสามารถตี sur ได้นะครับ perk ของเรามันจะขึ้นมาครึ่งหลอดแบบนี้นะครับ นี่นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตี sur ได้นะครับ มันจะขึ้นมาครึ่งหลอดอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งเจ้าสัญลักษณ์ครึ่งหลอดแบบนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าเราตี sur ไปแล้ว1ครั้งนะครับ ถ้าเราสามารถตีได้อีกครั้งหนึ่ง perk ก็จะทำงานนะฮะ ดูไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ตี sur 1ทีนะครับ ขึ้นมาครึ่งหลอดแบบนี้นะครับ โอเคนะฮะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเราตี sur ครบ 2 ครั้งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับ สังเกตได้นะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตี sur ต่อนะครับ เป็นครั้งที่ 2 นะครับ perk จะเปิดใช้ทำงานแบบนี้นะครับ หน้าปัดสีแดงบน perk จะทำการวิ่งเป็นวงกลมแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการแสดงว่า perk จะทำงานเป็นเวลา 30 วินาทีด้วยกันครับ ซึ่งในขณะที่หน้าปัดสีแดงกำลังหมุนนี้นะฮะ ถ้าเรามองไปรอบๆนะครับ แล้วเห็นเครื่องปั่นไฟเครื่องไหนเป็นสีเหลือง นั่นก็แสดงว่ามี sur กำลังปั่นอยู่นั่นเองนะครับ และถ้าเกิดเราเดินไปเช็คเครื่องปั่นไฟที่มีสีเหลืองนะครับ แน่นอนนะฮะว่าเจอ sur แน่ๆครับ พูดง่ายก็คือนะครับ เจ้า perk นี้เนี่ยเป็น perk ที่ทำให้เราไล่ล่าได้อย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่เราตี sur ได้ครบ 2 ทีนะฮะ เราสามารถที่จะไปเช็คเครื่องปั่นไฟได้เลยนะครับ ว่าเครื่องไหนเนี่ยที่กำลังโดนปั่นอยู่นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับ perk ทำงานแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมตีใครเพิ่มอีก perk ก็จะไม่ reset นะครับมันยังจะคงหมุนไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมสามารถหาเครื่องปั่นไฟที่เป็นสีเหลืองได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่เครื่องปั่นไฟที่เป็นสีเหลืองเลยนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับพอเรามาถึงเครื่องปั่นไฟที่เป็นสีเหลืองก็มีคนปั่นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถทำการไล่ล่าได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ที่เราสามารถทำการไล่ล่าได้อย่างต่อเนื่องนะฮะนั่นก็เป็นเพราะว่าโดยปกติ perk จะ active ก็ต่อเมื่อเราสามารถตี sur ได้ถึง2ครั้งนะครับซึ่งถ้าเราไม่เปลี่ยนเป้าหมายนะครับการตีครั้งที่2ของเราจะทำให้ sur ล้มนะฮะและ perk หัวเกียร์ก็จะทำงานนะครับหลังจากนั้นเวลาที่เราเอา sur ไปแขวนนะครับ perk หัวเกียร์ก็ยังคงทำงานอยู่นะครับเพราะระยะเวลาในการทำงานของหัวเกียร์30วินาทีนะฮะเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราแขวน sur ไปแล้วนะครับ perk หัวเกียร์ก็น่าจะยังคงทำงานอยู่นะคะนั่นก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นออร่าของเครื่องปั่นไฟเป็นสีเหลืองหลังจากที่เราแขวน sur ไปแล้วนะครับทำให้เราสามารถไล่ล่าต่อไปได้นั่นเองครับ อย่างที่เห็นนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนเป้าหมายนะฮะพอตีเขาล้ม perk หัวเกียร์ก็เลยทำงานครับ สังเกตได้นะครับพอเอาเขาไปแขวนเนี่ย perk หัวเกียร์ก็ยังคงทำงานเหลืออีกครึ่งหลอดเลยนะฮะนั่นก็พอนะครับที่เราจะมองไปรอบๆเพื่อหาเครื่องปั่นไฟที่เป็นสีเหลืองนะครับและนั่นก็ทำให้เราสามารถที่จะล่าต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับตี sur ครบ2ทีเมื่อไหร่ลองเช็คเครื่องปั่นไฟรอบๆตัวนะครับว่าเป็นเครื่องไหนนะครับที่ขึ้นมาเป็นสีเหลืองนะฮะหลังจากที่แขวน sur เสร็จจะได้ตามไปเช็คถูกนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับก็ถือว่าเป็น perk ที่เข้าใจไม่ยากนะครับก็แค่ตี sur ครบ2ทีนะครับแล้วก็ลองมองไปรอบๆนะครับว่ามีเครื่องปั่นไฟเครื่องไหนเป็นสีเหลืองนะครับเราก็สามารถที่จะเดินไปเช็คได้อย่างถูกต้องและไม่เสียเวลานะฮะและที่สำคัญก็มีสิทธิ์เจอ sur แน่นอนนะครับครับและนี่ก็คือเจ้า perk หัวเกียร์ในวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆไปลองใช้กันดูนะฮะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่น sur นะครับแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมฆาตกรเจอเราตอนปั่นไฟบ่อยจังนะครับบางทีเขาอาจจะใช้ perk นี้ก็เป็นได้นะฮะโอเคนะครับส่วนยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่ใน Dead by Daylight แน่นอนครับส่วนยังไงวันนี้สวัสดีครับ